ได้รับคำเชิญมาร่วมดินเนอร์มื้อเย็นอย่างยิ่งใหญ่นะครับล่าสุดประธานเอ็มบัปเป้ควงนาเซอร์อันเคไลฟี่ไปร่วมดินเนอร์กับเอ็มมานูเอลมาครงประธานาธิบดีฝรั่งเศสนะครับโอ้โห โดนเรียนเชิญเลยนะครับล่าสุดทางคีเลียนเอ็มบัปเป้ดาวยิงซูเปอร์สตาร์ของปารีสแซงต์แชร์กแมงเดินทางเข้าทำเนียบรัฐบาลนะครับเพื่อทานอาหารเย็นร่วมกับเอ็มมานูเอลมาครงประธานาธิบดีฝรั่งเศสนาเซอร์อันเคไลฟี่ประธานสโมสรเปเชและชิคทามิมบินฮามิดอันธานีกษัตริย์จากกาตาร์นะครับ แม้เชื่อกันว่าเอ็มบัปเป้เนี่ยตกลงเตรียมย้ายไปอยู่กับเรอัลมาดริดเป็นที่เรียบร้อยแต่รายงานก็บอกว่าการพบปะในครั้งนี้ไม่มีความพยายามเปลี่ยนใจให้ต่อสัญญาใหม่กับเปเชแต่อย่างใดนะครับสื่ออย่างเลอปารีเซียงครับได้เปิดเผยเหตุผลว่าเอ็มบัปเป้กับอันเคไลฟี่แค่เดินทางมาร่วมอาหารมื้อเย็นตามคำเชิญของมาครงเท่านั้น ขณะที่ท่านผู้นำสูงสุดแห่งกาตาร์มาตามคำร้องของมาครงเหมือนกันเพื่อเจรจาเรื่องการหยุดยิงและปล่อยตัวประกันในเหตุความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลกับฮามาส ทางนี้ครับรายงานของสื่อฝรั่งเศสเคยคาดการณ์ว่าอาจจะมีผู้เล่นเปเชคนอื่นมาร่วมงานด้วยแต่สุดท้ายมาเพียงแค่เอ็มบัปเป้คนเดียวเท่านั้นนะครับ ย้อนไปเมื่อสองปีก่อนเอ็มบัปเป้กัปตันทีมชาติฝรั่งเศสเกือบจะย้ายไปเรอัลมาดริดแล้วแต่สุดท้ายเจ้าตัวบอกว่าเอ็มมานูเอลมาครงนี่แหละคือคนกล่อมให้เขาเปลี่ยนใจต่อสัญญาใหม่กับเปเชนะครับอืมนั่นแหละครับแค่ไปกินข้าวไปดินเนอร์มื้อเย็นที่ทำเนียบรัฐบาลเท่านั้นครับด้วยคำเชิญของเอ็มมานูเอลมาครงประธานาธิบดีฝรั่งเศสนะครับเอาน้องเอ็มบัปเป้ไปกินข้าวหน่อยนะครับร่วมกับประธานสโมสรอย่างนาเซอร์เคไลฟี่แล้วก็ ชิคทามิมบินฮาเมดอันธานีครับกษัตริย์ของกาตาร์นะครับก็ไปจับมือไปดินเนอร์กันหน่อยครับพูดคุยกันหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างสบายดีไหมอะไรเงี้ยฮะช่วยกันเลยครับมีความคิดเห็นยังไงกับข่าวนี้ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยจัดไปฮะวัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยนะครับผมเอายังไงล่ะเอ็มบัปเป้